ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งความเชื่อที่ชวนขนลุกซู่เลยก็คือที่จังหวัดตรังค่ะ คือญาติญาติเนี่ยเขาเชื่อว่าวิญญาณของคุณยายวัย เก้าสิบสาม ปีเนี่ยมาเข้าสิงมาแฝงร่างน้องสาวตอนที่เคลื่อนศพขึ้นเมรุ แล้วมีการเรียกลูกเรียกหลานมาสั่งเสียด้วย รวมไปถึงบอกที่ซ่อนของรักของหวงอีกด้วย
เฮ้ย
อ่ะสร้างความแปลกประหลาดใจมากไปดูบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ ดูสิคะ
โอ้โฮ
โอ้ย
เหมือนคุณยายมาแฝงร่างแล้วสั่งเสียลูกหลานแล้วก็อมเปลวไฟด้วยเนี่ย
ไอ้แบบนี้ดูแล้วอย่าไปทำตามนะคุณผู้ชม
เฮ้ย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้
นะ ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ
ถูกต้องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะภายในวัดทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะเป็นสถานที่ตั้งศพของคุณยายเลือนหนูผันอายุ เก้าสิบสาม ปีคุณยายเสียชีวิตด้วยโรคชราเนาะตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะยังไงก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
ญาติญาติเนี่ยก็มีการกำหนดพิธีฌาปนกิจศพของคุณยายไว้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
อืม
ค่ะ
ก็เลยทำให้มีบรรดาลูกหลานญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเยอะมาก แต่เกิดเรื่องชวนขนลุกขึ้น
ครับ
ยังไง
ขณะจะนำร่างของคุณยายขึ้นเมรุนะคะน้องสาวของคุณยายเนี่ยมีอาการแปลกๆแบบนี้คล้ายๆกับถูกแฝงร่างอย่างที่บอกไป
เออ
โอ้
ทุกคนเลยเชื่อไปในทิศทางเดียวกันว่าเป็นวิญญาณของคุณยายเลือน
อืม
มาเข้าร่างของน้องสาวเพื่อจะเรียกลูกหลานทุกคนเนี่ยมาสั่งเสียแล้วก็เรียกชื่ออย่างถูกต้องเป๊ะๆๆทุกคนเลยนะ
ค่ะ เฮ้ย
อา
แล้วก็ยังบอกอันนี้สำคัญมากบอกที่ซ่อนของรักของหวงทั้งหมดอ่ะ
เออ
โอ้ย
เออแต่ที่สร้างความแปลกประหลาดใจก็คงจะเป็นช่วงที่คุณยายอมไฟไปเมื่อกี้
นั่นไง
ค่ะ
อมเปลวไฟหน้าตาเฉยเลยก็เลยเชื่อว่าเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างหนึ่งอะนะคะ
เออ ครับ
แล้วภายในงานนะคะมีการนำผ้าขาวแล้วก็ผ้าถุงหลากสีรวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ผืนแบบนี้เอามาประดับโลงศพแทนดอกไม้แห้งและดอกไม้สดคุณเห็นไหมโลงศพของคุณยายหน้างานสวยมากเลยนะคะ
ใช่
ใช้ผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้าถุงมาประดับตกแต่งเพื่อที่เจ้าภาพเนี่ยตั้งใจว่าจะมอบให้กับลูกหลานและแขกที่มาร่วมงานจะได้นำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ดี
แล้วมีประโยชน์มากเลยเนาะเ
อืม
สวยด้วย
ปลี่ยนจากการใช้ดอกไม้เนาะที่ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาเป็นใช้ผ้าถุงผ้าขาวม้าแบบนี้
เออ
อา
สามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยอ่ะอันนี้ก็สำคัญ
อุ๊ย
ค่ะ
ในงานมีการโปรยทานด้วยนะคะ
โอ้โฮ
เออ
และโปรยทานเนี่ยก็จะมีตัวเลข หนึ่งถึงยี่สิบ เขียนไว้ในห่อเหรียญโปรยทาน
เออ
อ๋อ
ถ้าเกิดใครเก็บไปแล้วพบว่ามีตัวเลขอยู่
ค่ะ
มารับเงินสดไปเลยคนละหนึ่งร้อยรวมยี่สิบรางวัล
โอ้โฮ
เงินทั้งหมดเนี่ย สองพัน บาทนะคะที่แจกเนี่ยแจกแบงค์ร้อยนะจ๊ะ
อ๋อนี่ โอ
อุ๊
้
เน่ถ้าเกิดว่าในในเหรียญโปรยทานมีเลขติดไว้อะก็คือเขียนหนึ่งถึงยี่สิบมียี่สิบรางวัลอะ
ย อา ค่ะ
ได้เลยรางวัลละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยทั้งหมด สองพัน บาท
โอ
โอ้โฮ เป็นโปรยทานที่แบบโชคสองชั้นจริง
้
ใช
ๆ
่
นะคะอะร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วย
สาธุ
จ้ะ
นะคะ